โอ้ย วันนี้ไม่มีเงินใช้แล้วเว้ย ไปกดเงินดีกว่า สัก 3-4 พัน เออ รีบไปธนาคารดีกว่า เดี๋ยวปิดก่อน
สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ
มากดเงินครับ
นั่งก่อน ชื่ออะไรครับ
ชื่อสีเทพครับ ก็จะกดเงินสัก 3-4 พันครับ
นี่ครับ
ครับ ครับ
นี่มีอยู่ 3,000 ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาตังค์หน่อยครับ
เอาเลยครับ นี่ครับ ครับ
อุ้ย เยอะ ใครโทรมาวะ โหลพี่ ไม่ครับ
ฮัลโหลน้อง พี่มีงานให้เองทำอ่ะ คือแบบขโมยธนาคารอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยพี่ชาย ผมไปช่วยพี่ ให้ผมไปบ้านพี่เลยไหมพี่
ไปน้องชาย พี่อยากเจอหน้าเองพอดี
เฮ้ยพี่ ผมหาซื้อบ้องก่อนพี่ โอ้ ได้แล้วพี่ เฮ้ยพี่ ผมไปครับ ดูกันพี่
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ไปพี่
มีงานให้ทำ
อะไรพี่
ขโมยธนาคารครับ
โอ้ แต่เยิ้มๆ นะ ตามเยิ้มๆ นะ
ได้ อาวุธอะน้อง
ได้เลยพี่
อาวุธอะน้อง
โอ้ ได้ ซื้อร้านนู้นดิ ร้านเก่า
ไปดิน้อง
ตามเลยพี่ โอ้โห
นี่นะครับ อุปกรณ์ครับ
อ๋อ ของงานพี่ ไม้กี่บาทอะ
ประมาณ 300 ครับ
มันถูกอ่ะพี่ ผมให้ 20,000 พี่
ได้ครับ
โอ้ ให้เจ๊ใหม่พี่
ครับ ไปเลยครับ ครับพี่ชาย
เดี๋ยวพี่ ผมได้มาก็บอกแล้วพี่ชาย เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครโดนจับเลย
ครับ
รู้สึกแปลก
ใช่จริง ไม่ค่อยมีโจรให้จับ งานนี้จะตกอยู่แล้วเนี่ย สักทรง
อย่างน้อยวันนี้ผมได้ 3-4 แสนเลย
เฮ้ยน้อง
ตายแน่
น้อง เฮ้ยน้อง เฮ้ย มานี่ดิ
ว่าไงพี่ชาย
ไปไหนเนี่ย
หาเมีย
ไม่
เดี๋ยวนี้จะจับของผมเนี่ย นี่โทรศัพท์ เช็คได้เลยพี่ โอ้ ผมผู้ชายครับ ไม่เคยโกง
น้องเดินทางปลอดภัย
ครับ
ทำอะไรดี
วันนี้ไปกดเนื้อ 3-4 แสนผมเว้ย เอาลูกพี่เว้ย พี่ใช้มา
สวัสดีครับพี่ มาทำอะไรครับ
อ๋อ อันนี้ผมจะบอกว่ากดเงิน 3-4 แสนนะ
ไม่คือเขาไม่
เฮ้ย เอามาให้หมด เฮ้ย ปล่อยนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยอยู่ด้วยเอ้ย เอ้ย
ช่วยด้วยจมูก
เอ้ย
บ้านก่อนว่า บุคคลต้องสงสัยเป็นยังไง
เขาตัวเล็กๆครับ มีหน้าตาที่ หล่อเหลา จมูกเป็นยังไงไม่รู้ครับ
ใช่ครับ
หล่อ จมูกรู้สึกว่าจะเบี้ยวนิดนึงครับ
แล้วตัวเขาประมาณไหน
ประมาณไหน
สูงมากไหมครับ
สูงประมาณคุณครับ
แล้วเราจะหายังไงแล้วสืบค้นในนี้
เขาบอกมา
เดี๋ยวค่อยไปดูว่า มันเป็นลักษณะยังไง ถ้าพรุ่งนี้เราเจอเราก็จับเลย มันอยู่ได้ไม่ไกลหรอก
เดี๋ยวพี่ ผมจะ นี่ครับพี่ ผมตอนแรกเลยพี่ โอ้อันแจ๋วเลยพี่ ผมทำไม่ให้เขาเห็นจำผมไม่ได้เลยพี่ครับไปครับ ต้องไปหาพี่ ต้องไปหาพี่ต้องไป ผมดูท้ายไฟดิ เอาน้อง ผมได้เงินนะ น้อง น้องรู้จักตำรวจ เข้ามาหาน้องป่ะ
ไม่
เอาดีๆเข้ามาหาน้องไหมตำรวจ
เอาเลย ไม่
ไม่ได้นะ
แน่ใจ
เดี๋ยวน้องบายบาย พี่มาหาใหม่นะด่วนเดี๋ยว น้องจับมือน้อง อ๋อข้าไม่เป็นไรอะน้อง มึงจะทำเหี้ยมา
รถเบี้ยว
ควาย แขนเลยใช้เนี่ยดูคือใจโดนแทงมาน้อง ไปแล้วน้อง ไม่ได้ไปน้อง พี่ผมไปพี่
เดี๋ยวน้องชายเจอกันพรุ่งนี้ครับ
วันนี้วันที่สองอะ
จับตัวไม่ได้เลย
ดีไม่นานหรอก เรารู้ประวัติหมดแล้ว มันเคยขโมยของไปสองครั้ง นี่เป็นครั้งที่สาม
ไม่ต้อง
มันมาปล้นแน่
น่าจะติดคุกนานอ่ะโดนขนาดนี้จับตัวไม่ได้ ปลอมตัวดีเนี่ย อ๋อมันน่าจะเดินข้ามเราก็ได้แต่เราอาจจะไม่รู้มันปลอมตัวมา
ถ้าเราเจอมันอะ เดี๋ยวมันก็โดนจับเข้าตารางละ มันไม่นานหรอก
ไปพี่วันนี้ เราเนียนๆพี่
ทำเป็นคนดีไปก่อนน้อง
ได้เลยพี่ ทำเป็นคนดีเอาค่อยไป เนียนๆวิ่งโชค
แย่
ไปเข้าทาง
แย่
ไป go เป้าหมายเราที่นู่นใช่ไหมพี่ จับเลยเขาพี่ ตำรวจเป็นยักษ์
คุณมาเนี่ย
เออนะคุณไม่ใช่ป่ะแล้วเจอ ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยน้อง
นี่นะ อะไรพี่ มาไปลงไป โอ้
เอาไป
ผมไปครั้งแรกเลยดูดิอ่ะ ใช่เลย
ใช่เลย
ของกลางนู้น ทำไมต้องไปปล้นเขา เอาที่ไหนครับไปท้ายผม คุณใช้มันทำไม
เอาไปซื้อมาครับ
วันนี้เราสุขภาพไหม
ดีครับ
เออไปเอามา
ไปลุก
ลุก ลงท้าย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
การขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ขอบคุณครับ